สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับและ เอฟ ซี นะครับมาดูการยกสลิงนะครับ สลิงขนาดใหญ่นะครับ วิธีการยกไปเรียง ไว้บนฟลอร์นะครับเพื่อจัดเก็บ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับพี่น้อง สลิงมีความยาวนะครับจะต้องเรียงบนฟลอร์ ก็จะมาจะมาดูเทคนิคในการวางเรียงเรียงสลิงนะครับ ก็จะมีคน พนักงานนะครับของ rigger นะครับเป็น rigger คอย ประคองนะครับ ได้หรือเปล่า บางทีจังหวะจังหวะมันไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ ดูนะครับใครคุยอะไรนักหนาเนี่ย อันนี้หย่อนเข้าไปในช่องนะครับแล้วก็ตั้งบูมกลับมาสักหน่อยนะครับ ตั้งบูมกลับมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ค่อยสวิงสวิงขวาออกมานะครับ แล้วก็ค่อยหย่อน มันไม่ลงเราก็ ค่อยดึงขึ้นมาหน่อยเพื่อประคองนะครับ ได้จังหวะ ได้จังหวะแล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆวางนะครับ อาจจะดูเหมือนง่ายนะครับ มันยากตรงที่ว่าวะต้องวางบน บนบนฟลอร์ บนแท่นวางตรงนี้นะครับ พนักงานนะครับถ้าเดินไม่ดีก็ร่วงลงไปนะครับ ภาพสั่นยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ สลิงก็จะมี หลายขนาดนะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดใหญ่แล้วก็ ขนาด เล็กลงมา ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งกับสองนิ้วนะครับ ประมาณดูจาก ระยะสายตาที่ว่าคำนวณดูนะครับ ก็อยู่ประมาณนิ้วครึ่งหรือสองถึงสองนิ้วนะครับ ตอนนี้ ตัวก่อนหน้านั้นก็จะน่าจะเป็นสลิงสามนิ้ว ขนาดใหญ่ อันนี้ก็ขนาดเท่าแขนนะครับ อันนี้ ขนาดเท่าแขนคนโตนะครับ เขาจะให้ให้ลงไปในช่องหน่อยนึง ถ้ามองไกลๆก็จะเห็น ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เราก็ตั้งบูมแล้วก็เลียเลียเลียประคองนะครับ เลียประคองลงมาแล้วก็สวิงออกด้านขวา เพื่อให้จะได้หย่อนลงหน่อยตัวตัวนี้อาจจะยากหน่อย เพราะว่าเป็นสลิงที่พับลง ต้องดูจังหวะด้วยครับ ถ้าไม่ได้จังหวะก็ร่วงลงไปข้างล่างครับต้องยกขึ้นมาใหม่ เพราะว่าเขาจะ ให้วางไม่ให้โดนโดน โดนดินข้างล่างนะครับ หรืออาจจะแช่น้ำเพราะว่าสลิงอาจจะได้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ คือ เอามาเก็บ ถ้าเราไม่เก็บ ขึ้นมาวางไว้บนข้างบนนี้ก็เวลาฝนตกมาก็อาจจะแช่น้ำได้ แน่นอนครับสลิงมันเป็นเหล็ก มันก็ไม่ค่อยจะถูกกับน้ำเท่าไหร่ ถ้าแช่นานๆก็เป็นสนิมนะครับ ต้องขึ้นมาวางให้แห้งแล้วก็ชโลมน้ำมัน เพื่อจะรักษาสลิง ให้ ใช้ได้นานๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะประมาณนิ้วครึ่งครับตัวนี้นิ้วครึ่ง อันที่เห็น ดำๆนั้นก็ ทำไว้เพื่อไม่ให้สลิงนะครับไปกัดกับชิ้นงานนะครับ แต่ว่า ถามว่ามันกัดไหมมันก็ คงจะช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็ได้ระดับหนึ่ง ตัวนี้มันไม่เท่ากันครับก็เลยวางอาจจะ วางยากนิดนึง